ถึงคิวผู้สมัครหมายเลขห้าพรรครักประเทศไทยหัวหน้าพรรคคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับสวัสดีครับคุณชูวิทย์ครับ
สวัสดีครับคุณนะเป็นยังไง
โอ้ ฝ่ายค้านชัดเจน
แน่นอน
เป้าหมายแน่วแน่มาก
ไม่เป็นอย่างอื่น
ไม่วอกแวกหวั่นไหว
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วว่าผมจะต้องไปเสียบเพื่อชาติแล้วชาติเนี่ยจะไปไม่รอดถ้าไม่มีผมไม่ใช่ไม่มีไม่มี
เออ ให้วี เดี๋ยวผมถามคุณชูวิทย์ชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าที่บอกเป็นฝ่ายค้านเนี่ยที่หาเสียงมาตลอดเนี่ยเป็นฝ่ายค้านนานแค่ไหน
ครับ ครับ โอ้จะเป็นฝ่ายค้านแค่
หรือแค่สองเดือนเพื่อความปรองดอง
รัฐบาลพอเขาเปลี่ยนแปลงแล้วนะแล้วก็ถือโอกาสตัวเองเอาไปเสียบแทนไม่มีผมอยู่เต็มสมัยรัฐสภาอยู่สองปีอยู่สามปีหรืออยู่สี่ปีเต็มผมก็อยู่เต็ม
เออ
ไม่มีว่าเปลี่ยนรัฐบาลเสร็จตัวเองจากฝ่ายค้านแล้วกลับมาเป็นรัฐบาลไม่มีไม่มีพูดไว้เลย
ถ้าได้เข้าสภาเป็นฝ่ายค้านยาว
วันที่สามใช่ไหม ยาวยาวยาวจน
จนยุบสภาหรือว่าหมดวาระ
จนยุบสภาหรือว่าเลือกตั้งใหม่เออต้องพูดอย่างนี้
เออ แล้วจะมีโอกาสเป็นฝ่ายค้านพรรคเดียวไหมครับเนี่ย
นี่เราพูดเรื่องนี้รอวันที่สามก่อนวันที่สามกรกฎาคมเนี่ยพอเขาจับขั้วกันวันที่สี่ผมก็ไปตั้งโต๊ะกวักมือเรียกชาร์จแบตให้เต็มซื้อดอกไม้มาวางก็เห็นเขาชอบเอาดอกไม้ดอกกุหลาบอะไรไปให้อ่ะแล้วก็ที่สำคัญนะมีหูฉลามด้วย
ฮะ เชื่อถาม
มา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 เป็นฝ่ายค้านกับผมดีกว่ามามา
ทำไมฮะ จะตั้งโต๊ะเลย
ตั้งโต๊ะเรียกเลย
หลังรู้ผลวันที่สามปุ๊บว่าได้เท่าไหร่กันแน่เนี่ยนะฮะคุณชูวิทย์จะตั้งโต๊ะประกาศหาพรรคร่วมฝ่ายค้าน
พรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ใช่พรรคร่วมรัฐบาลนะแล้วอย่าวิ่งหนีผมนะไม่ใช่ผมไปหาแล้ววิ่งหนีผมอ่ะ
นี่พูดเล่นหรือพูดจริงครับเนี่ยฮะ
ไม่ไม่พูดจริง
เอาจริงเลยนะ
เอาจริงแน่นอนตั้งโต๊ะก๋วยเตี๋ยวสีแดงไงแล้วชอบไปอยู่แล้วเนี่ยตกลงกันตอนกลางคืนพอเช้ามาก็จะไปกินข้าวตามโรงแรมแล้วเรียกผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวว่าเช็ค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 อ่ะเสร็จแล้วผมก็ไปตั้งโต๊ะมานี่มานี่มาเป็นฝ่ายค้านกับผมดีกว่านั่นแหละ
เปิดแบตชาร์จแบตให้เต็มทุกเครื่องเลย
โอ้
จะมีคนโทรมาไหมเนี่ย
โอ้ไม่เห็นมีใครโทรมาเลยรอทั้งคืนไม่เห็นใครมาคุยว่าจะอยู่ตรงไหนจะเป็นวิปฝ่ายค้านจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านจะขอตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยว
ไม่เคยมีด้วย
ไม่เดี๋ยวรอก่อนนะเผื่ออาจจะมีก็ได้
แต่คุณชูวิทย์จะทำแน่
อาจจะมีก็ได้เพราะเห็นหมู่นี้เห็นมีคนร้องไห้อยู่บ่อยๆ
เออ แล้วเล็งมาบ้างยังฮะพรรคร่วมฝ่ายค้านที่คุณชูวิทย์เนี่ยจะตั้งโต๊ะไปขอมาตั้งพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ยฮะ
ผมว่าพรรคของคุณบรรหารก็ไม่เลวนะเพราะแกเป็นรัฐบาลมาทุกยุคทุกสมัยเป็นฝ่ายค้านบ้างก็ไม่เป็นไรนี่
โอ้คงคงยากคงยาก
เออ เหรอ
นี่เห็นประกาศขอกระทรวงเกษตรกระทรวงอะไรพาณิชย์เนี่ยเห็น
เกษตรนี่จองเป็นประจำเนี่ยไม่รู้มีอะไรดีกระทรวงเกษตรเห็นจองเป็นประจำข้าวยังไม่เห็นขึ้นเลย
แต่จะไปทาบทาม
เอ้าต้องไปทำตามที่
ขอเถอะมาเป็นฝ่ายค้านบ้าง
ผมชวนเนี่ยผมก็เอาดอกไม้มาให้แล้วเอาหูฉลามมาชวนกิน ไม่จะรู้กินอย่างผมหรือเปล่า
เอาสูตรเดียวกับที่เขาไปเชิญชวนตั้งรัฐบาลด้วยกันเนี่ยนะฮะ
นั่นแหละเที่ยวก่อนจำไม่ได้เหรอที่คุณอภิสิทธิ์ซื้อดอกซื้อดอกไม้ไปให้คุณเนวินเนี่ยแล้วกอดกันใหญ่เลยเนี่ยผมก็อยากทำบ้างขอให้มาอยู่เป็นฝ่ายค้านกับผมทีเถอะหรือที่หรือจะไปคุยกับคุณสุเทพดี หมู่นี้คุณสุเทพแกหน้าเศร้าๆยังไงไม่รู้เออ
ส่วนตัวคุณชูวิทย์วิเคราะห์การเลือกตั้งศึกใหญ่ครั้งนี้ยังไงบ้าง
เออวิเคราะห์ว่าใครจะได้
อ่า
เพราะวิเคราะห์นี่แน่นอนก็ตามโพลเขาบอกกันอยู่แล้วนะไม่ใช่ชูวิทย์บอกอยู่คนเดียวแต่ที่ผมเป็นห่วงเนี่ยที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแกเป็นห่วงว่าหมึกแกหมดอ่ะแกบอกชาวบ้านอยู่ประจำระวังนะหมึกหมดนะอย่าไปกาซ้ำนะเดี๋ยวมันจะเป็นบัตรเสีย แกได้เยอะแล้วแกยังห่วงอีกไอ้ผมเป็นห่วงไม่ใช่หมึกหมดอ่ะผมห่วงว่าแกคุยกับทหารหรือยัง
อันนี้น่าห่วงกว่า
นี่ห่วงกว่าห่วงกว่าหมึกหมดเยอะ
ไอ้หมึกหมดในเรื่องเล็ก
ห่วงกว่าหมึกหมดเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดกาเบอร์สองเบอร์หมึกหมดก็ไม่เป็นไรเอาร้อยสองร้อยก็ยังไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ได้คุยกับทหารเนี่ยที่เป็นสิบล้านเนี่ยเลิกหมดนะ
ถ้าคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกขึ้นมาอย่างที่พรรคเพื่อไทยเขาตั้งเป้าเอาไว้
ครับ ครับ
คุณชูวิทย์ในฐานะประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านเนี่ย คิดยังไง
ก็ผมก็ต้องคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะมาทำเพื่อคุณทักษิณหรือเปล่าหรือว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะมาทำงานให้บ้านเมืองจริงๆหรือว่าคุณยิ่งลักษณ์มีพวกโควต้าแบ่งให้พรรคร่วมแล้วพรรคร่วมเนี่ยส่งคนที่มีความสามารถมาหรือเปล่าหรือเป็นพวกตัวแทนเป็นลูกเป็นเมียใคร เที่ยวก่อนนะเข็ดแล้ว ก็มาทำงานมันทำงานไม่ได้เรื่องอย่าว่าแต่ไปเป็นรัฐมนตรีเลยแค่คุมบริษัทเล็กๆยังทำไม่ไหวเลยแล้วเอามาเป็นรัฐมนตรีมันไม่ไหวอ่ะประชาชนเราเดือดร้อนของก็ขึ้นไอ้นี่ก็ขึ้นไอ้นี่ก็ขึ้นเราต้องดูคนที่มีความสามารถในการบริหารงานด้วย
เหรอ อ๋อ งั้นตรวจสอบมันแน่นอน
ไม่ใช่เรื่องทุจริตอย่างเดียวต้องเอาเรื่องการบริหารงาน
โอ้คุณมีฝีมือไหมอะไรเงี้ยนะฮะ
ต้องมีด้วย ใช่แล้วก็ต้อง
มือถึงหรือเปล่า
แล้วก็ต้องไม่ใช่เล่นลูกเดียวต้องเล่นเป็นลูกระนาดตึ๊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 ด
อ๋อ มาเป็นชุดเลยอะ
ใช่เพราะว่าคนเดียวมันทำไม่ได้ไง
เอ๊ะแล้วผมเห็นป้ายหาเสียงคุณชูวิทย์นี่จะเอาหมาเข้าสภาด้วยไหมครับเนี่ยฮะ
เนี่ย โอ้โหถ้าเข้าได้ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันซื่อสัตย์ก็เขาบอกจะเอาหมาไปกัดกับเอี้ยไงมันจะเอาไม่ได้เหรอ
ฮะ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะฮะ
โมโตโมโต
นี่หมาคุณชูวิทย์จริงๆหรือไปยืมเข้ามา
เฮ้ยหมาผมจริงๆ
หมาจริงๆเลย
หมาผมจริงๆแล้วมัน
ไม่ใช่มา action ถ่ายภาพอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่ มันเป็นพันธุ์บูเทอเรียรักสันโดษ
อ่า
มันกัดคนไปเยอะแล้วเนี่ย
แล้ว
<laughs> จริงๆ
วันนี้อยู่ไหมวันนี้เอามาด้วยไหม
คือให้เป็นคุณสมบัติมามามาจะเอามาก็ได้เดี๋ยวให้คนพามาเอามานั่งได้ไหม
โอ้ มันเลยใช่ไหมคุณชูวิทย์ฮะ
ได้
โมโตโมโต้
มามามาออกกันเลย
โอ้โหนี่
อย่าลบอย่าลบ
มีพิตตี้พามาด้วยอ่ะน้องตา
อ่ะนี่นี่
พิตตี้พามาคอยดึงมันด้วยเผื่อมันกัดพี่
นี่นี่นี่ ไม่ขาดไม่ขาด
ตัวนี้มันสำคัญยังไงคุณชูวิทย์ฮะ
ตัวนี้มันเป็นหมาที่ผมเลี้ยงมามันมาตั้งแต่เด็กแล้วมันมีความซื่อสัตย์มากคุณสมบัติที่นักการเมืองมันไม่มี
ถ้าชาวบ้านคาดหวังความซื่อสัตย์จากนักการเมือง
ต้องเหมือนหมาเพราะมันเห่ามันไม่มีกินเล็กกินน้อยมันไม่มีย้ายพรรคย้ายบ้านไม่มี
มันรักใครรักจริงเลย
แล้วก็ไม่มีประเภทแบบว่าแอบลักแอบกินแล้วก็กัดเจ้าของกัดเจ้านายไม่มีคุณสมบัติครบถ้วน
เจ้านายเป็นฝ่ายค้านมันตามเจ้านายเป็นฝ่ายค้านด้วย
แล้วไม่ผิดคำพูด
ไม่ผิดคำพูด
ไม่ผิดคำพูดไม่ใช่กลับไปกลับมาวันนี้ไปอยู่บ้านนี้วันนึงไปอยู่อีกบ้านนึงไปกินข้าวอีกบ้านนึงไม่มีแล้วหมามันรักบ้านมันเฝ้าบ้านนะ
อ๋อ
คุณสมบัติของนักการเมืองไทยคุณจะเอามาจากตัวนี้
นี่แล้วมันพันอะไรนะฮะพัน
บูเทอเรีย
บูเทอเรีย
มันรักสันโดษ
รัก รักสันโดษ
มันไม่ชอบยุ่งกับใคร
โอ้ยไม่เหมาะเป็นนักการเมืองนะ
หมาหมาหมูเหรอ <laughs> หมาหมู่เหรอไม่มี
นี่ตั้งใจว่าถ้าเกิดเข้าสภาได้จะเอามันไปโชว์ในสภาด้วยไหมครับเนี่ย
โอ้โหนั่นยุ่งนะ มันมันมันรู้นะสัญชาตญาณคนไหนโกงอ่ะ ไม่ได้พูดจริงๆนะ
ขนาดนั้นเลยฮะ
มันดูมันรู้นะเพราะมันมีสัญชาตญาณของหมา
ถ้าไม่เห็นคนไหนโกงมันจะยังไงฮะเนี่ย
มันจะเห่า
มันจะเห่า
มันเห่ามันธรรมดามันไม่เห่านะเห็นคุณไม่เห่าเห็นป่ะ
โอ
อะไรคุณดูเดี๋ยวให้คนบางคนลุ่มล่ามหน่อยอะท่าทางไม่น่าไว้วางใจมันเห่าเลย
้ เอาเลย
มันเห่าเลยไอ้นี่นะคุณสมบัติชัดเจนมาก
โอ้ นี่เป็นเครื่องมือคุณชูวิทย์เลยในการตรวจสอบฐานะฝ่ายค้าน
<laughs> ดูเห็นไหมมันนิ่งไหม
โอ้โหนี่
เออ
นี่นิ่งสงบสยบ นักการเมืองโกง
<laughs> อ่า
นี่ถามหน่อยก่อนจะไปถึงจุดนั้นคุณชูวิทย์ช่วงนี้ก็เข้าโค้งสุดท้าย
ครับ
พรรครักประเทศไทยคุณชูวิทย์เนี่ยรู้จักให้คนเดียวพูดก็พูดเถอะ
นะ
เบอร์สองเบอร์สามมีไหมครับเนี่ย
ผมมียันเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยแล้วแต่ละคนเนี่ย
อ๋อส่งทั้งหมดสิบเอ็ดคน
ใช่แล้วแต่ละคนมีความรู้ความสามารถเฉพาะด้าน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ได้ไหมเนี่ยโชว์ได้ไหม
แล้วเบอร์สิบเอ็ดเนี่ย เอาเบอร์สองก่อนใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวลองลองโชว์อ่ะ
เอาเบอร์สองเบอร์สามเอามามามาเอามามามา
อ่านี่นี่โอ้ยมีโชว์มีโชว์
นี่ไง นี่ไงอันนี้คุณชัยวัฒน์เนี่ยอยู่เนี่ยคุณชัยวัฒน์ไกรฤกษ์เบอร์สอง
นี่ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
อ่า นี่คุณโปรดปราณ
โอ้
โอลาดีเบอร์สาม
สวัสดีครับ นี่เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของผู้สมัครหมายเลขสองตัดจากคุณชูวิทย์
นี่ ใช่ ก็ ถูกคุณจะพูดกันไม่ได้หรอกก็ไม่ใช่นักเทนนิสระดับชาติไม่ใช่นักมวยไม่ใช่นักฟุตบอลนี่คนนี้ คุณชัยวัฒน์นี่ คนนี้นี่ดูแล ความมั่นคง
อ๋อที่ไปลงพื้นที่ภาคใต้นี่คนนี้เลย
ช่วยเรื่องประสานงานมีความรู้ความรู้ความสามารถสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อ อันนี้ลงสมัยแรกไหมฮะ
สมัยแรก
โอ้โหสมัยแรกเลยแล้วท่านเบอร์สองนะฮะ
ครับ
อันนี้ลงมาเคยลงมาก่อนแล้วใช่ไหมฮะอ๋อฮะ
แต่ลืมนะ
ครับ
นักการเมืองเหมือนผ้าอ้อม ยิ่งใช้มากแล้วไม่ซักก็สกปรก
ต้องเปลี่ยนบ้าง
ต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยเออ
อ๋อ เอาอย่างเงี้ยหน้าใหม่ๆเข้ามา
ใหม่ๆดีกว่าเชื่อผมอ้ยู่นานเลอะเทอะสกปรกหมด
โอ เลยเบอร์สิบเอ็ดปิดท้าย
เบอร์สิบเอ็ดเนี่ยเป็นสุภาพสตรี มี ร่างเหมือนกับคุณกฤษณะเนี่ยแหละ
เลอ
ครับก็คือ
เป็นมนุษย์ล้อเลย
เป็นมนุษย์ล้อแต่คุณรู้อย่างนะว่าคนเป็นมนุษย์ล้อเนี่ยความรู้ความสามารถความจดจำนี่แม่นมาก
เลอ
การเงินการคลังของรัฐบาลย้อนหลังไปสิบปีจำได้หมดอ่ะ
เลอคนนี้เนี่ย
เออคนนี้แหละ
เบอร์สิบเอ็ด
อยากจะให้คุณเจอพอดีวันนี้แกไปรับลูก
อ่า อ่านี่ครับผู้ชมนี่วันนี้มาเนี่ยก็ที่สวนชูวิทย์ ที่ข้างหลังสวนชูวิทย์ที่ย่านสุขุมวิทเนี่ยก็จะเป็นบ้านเรือนไทย สวยคลาสสิก
ใช่
ที่เป็นที่อะไรฮะ
เป็นนังเป็นเรือนไทยเป็นเรือนชูวิทย์เป็น war room เป็น safe house
โอ้โหนี่เวลาเจรจาตั้งฝ่ายค้านที่นี่เป็นฐานเลย
เป็นหลายอย่าง อยู่ตรงนี้เลยแอบแอบมาคืนวันที่สามอ่ะพอรู้ตัวแล้วก็มาหาผมซะมาตั้งจัดกันที่นี่เดี๋ยวผมจะสั่งหูฉลามมาให้กิน
ที่นี่แหละเป็นฐานเลยฐานของฝ่ายค้าน
ฐานใหญ่ ฐานใหญ่เลยแล้วก็มาคุยกันได้จะวางแผนกันยังไง
โอ้โหนี่นี่ฮะเดี๋ยวไปดูวอลลุ่มคุณชูวิทย์หน่อยนะฮะนี่
อ่ะไปไป
เข้ามานี่นี่โอ้โหนี่นี่ทีมคนรุ่นใหม่นะฮะ
อย่าตกใจนะ นี่
โอ้โหนี่โอ้โหนี่เจอบ่อยนะเจอเห็นออกสื่อบ่อยเลย
รุ่นใหม่ เอาไปยังไง
วอลลุ่มนี่มันแหม่ดูครึ้มๆเลยนะฮะ
โอ้นี่บรรยากาศบ้านไทยเนี่ย
โอ้โหนี่เหมาะกับการเจรจาตั้งฝ่ายค้านเลย
นี่นี่นี่ผมคาดหวังว่าเนี่ยจะมีคนมานั่งเป็นฝ่ายค้านกับผมคุยกันตรงนี้
นี่นี่ คิดว่าจะมีใครบ้างมานั่งตรงนี้ฮะฝ่ายค้านเนี่ย
นี่ฮะดูแล้วก็อาจจะมีคุณบรรหารคุณเนวินคุณสุเทพ
อยู่ตรงนี้เลย
เผลอๆอาจจะมีคุณยิ่งลักษณ์มาด้วย
โอ้ไม่แน่นะฮะ
ไม่แน่นะอะไรมันจะแน่ในการเมืองมันไม่แน่นะเออ
เออไอ้ที่ว่าแน่ๆมันก็ไม่แน่ก็เห็นมาหลายครั้งแล้ว
ใช่ ไม่แต่งชุดลอยยังไม่แน่เลย
เออ เห็นไหม อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่
แต่คุณชูวิทย์พร้อมแล้วที่นี่พร้อมเลยเป็นบอลลูม
ผมเจ้าบ้านเลยเนี่ยขอเป็นเจ้าภาพเลยงานนี้
เจ้าบ้านเลย อ่ะนี่ฮะโอ้โหแล้วนี่นี่นี่ทีมอะไรฮะคุณชูวิทย์ฮะ
อันนี้เขาทีมเขาเรียกว่า Young Generation
โอ้โห ยังปรับเลย
Young Blood นี่พวกรุ่นใหม่นะไฟแรงเท่านั้น
โอ้โหนี่นี่ทำหน้าที่อะไรกันบ้างฮะเนี่ยบอลลูมเนี่ย
ทีมหาข้อมูลตอบโต้ใช้ในการสื่อสาร Facebook อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ทุกอย่าง หลงจ้ง include everything
นี่เลย
นี่แหละ
โอ้โหนี่ติ้งตังคลังความคลังสมองคุณชูวิทย์
ช่วยหาข้อมูล
เหรอฮะ
นี่ฮะคนคน้สำคัญ
โอ ส่วนใหญ่ข้อมูลแบบไหนที่คุณชูวิทย์สั่งให้หาเนี่ยฮะ
ข้อมูลเกี่ยวกับ
ทะลุทะลวงแบบล้วงขึ้นมา
ข้อมูลบางทีมันอยู่ลึกอ่ะมันอยู่ลึกมากในเว็บไซต์มันลึกมากก็ต้องช่วยหา
นี่เราก็จะตามทันไหมคุณชูวิทย์ดูแต่คนยังหน้าละอ่อนอยู่เลย
ไม่เป็นไรผมชี้นำครับ
ต่อชี้นำ
ชี้นำเขาให้ผมชี้นำเขาให้ไม่เป็นไร้เออ
โอ เนี่ยทางด้านพวก Facebook อะไรนี่โอ้โหสบายเลยทีมเครือข่ายโซเชียลมีเดีย
นั่นแหละนั่นแหละ ใช่คุณอย่าไปใช้คนแก่มากเลยเขี้ยวมันยาวผมเพิ่มขาดหมดเวลามาเนี่ย
เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า
เออนี่เขายังไม่เขี้ยวเขายังไม่ยาว
รุ่นใหม่ๆวัยใส เออพูดถึงพวกโซเชียลมีเดียพวก Facebook Twitter อะไรเนี่ยคุณชูวิทย์คาดหวังขนาดไหนในในเลือกตั้งครั้งนี้
โอ้โหนี่ใช้เยอะมากนะ
เยอะไหม
Facebook Twitter เนี่ยใช้มากแล้วผมเป็น
ครั้งนี้น่าจะมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานี่มองภาพรวมทุกพรรคเลยนะ
แล้วผมเป็นพรรคอันดับสามนะ ของเออของประชาธิปัตย์เพื่อไทยแล้วก็รักประเทศไทยชูวิทย์เนี่ยเป็นอันดับสามนะ
เหรอ นี่โพลตัวเองว่ะฮะ
และในไม่ไม่ไม่ในโพลของในเว็บไซต์เขาทำมา
เหรอฮะ
อ่าคนคนเข้ามาอ่านนะคนเข้ามาดูอ่ะ
อ๋อที่เข้ามาดู
เออใช้เยอะ
อันดับหนึ่งประชาธิปัตย์
อ่าใช่
อันดับสองเพื่อไทยอันดับสามพรรครักประเทศไทย
ใช่ ใช่
เหรอฮะ
ก็บางพรรคยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ
โอ
เออบางพรรคยัง้ไม่มีเว็บไซต์เลย
ดังนั้นเรื่องนี้ด้านนี้สำคัญมาก
สำคัญที่สุด
ตั้งทีมมาเลย
สำคัญที่สุดต้องมีทีมโดยเฉพาะมีอีกฝั่งหนึ่งนะไม่ใช่มีแค่เนี้ยมีอีกสิบคนนะอยู่ทางนู้นน่ะ
นะ เหรอ อ๋อ เดี๋ยวทีมทั้งหมดกี่คนนะทีมงานเนี่ย
ทีมงานทั้งหมดสามสิบกว่าคน
เน้นคนรุ่นใหม่ๆวัยละอ่อนอย่างเงี้ย
เน้นคนรุ่นใหม่หมด
เหรอ
เน้นคนรุ่นใหม่หมดเน้นมหาวิทยาลัยเน้น
ไม่เอาพวก
ตอบเรื่องเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กไม่เอาประเภทแบบประเภทรู้มากเรื่องมากเขี้ยวยาวไม่เอาไม่เอาเออ
อ๋อ โอ้งั้นถ้าเกิดคุณชูวิทย์เข้าเป็นฝ่ายค้านได้อย่างที่หาเสียงเอาไว้เนี่ย
ครับ
ก็คือทีมพวกนี้แหละจะมาช่วย
ก็ต้องมีไม่มีทีมแล้วจะไปหาข้อมูลจะไปใช้ในการเป็นฝ่ายค้านได้ไงแล้วเกิดเอาเป็นฝ่ายค้านแล้วเกิดข้อมูลเคี้ยวๆหรือเกิดมันมาลวงเราขุดหลุมล่อเราอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ ไม่ได้
เออใช่ไหมไม่ได้เออถ้าผิดก็ผิดแบบบริสุทธิ์
เออ แล้วเวลาคุณชูวิทย์ประชุมนี่ช่วงเวลาไหนฮะประชุมทีมงานวอลลุ่มเนี่ย
เวลาประชุมตอนตอนเย็นหลังจากวันที่ไปเช้าเช้าหกโมงเช้าลงพื้นที่เก้าโมงเช้าเที่ยงบ่ายเย็นก็มาสรุป
เออ
อ่าแล้วถ้ามีของแถมก็ไปตอนดึก
อ๋อ
อ่าแต่มีตอนดึกอาจจะมีวันนี้วันศุกร์นะวันศุกร์ก็ต้องขยันนะ
ตอนนี้ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยเห็นบอกคุณชูวิทย์ไม่ออกต่างจังหวัดแล้วอยู่เมืองหลวงกรุงเทพเลยอย่างอย่างเดียวเลย
ไม่ไปแล้ว ตั้งหลักตั้งมั่นตั้งมั่นอยู่ในเมืองหลวงแล้ว
อ๋อตั้งมั่นแล้ว
เออคอยใช่ต้องตั้งมั่นแล้วอาทิตย์สุดท้ายแล้วเราไปมาหมดแล้วเหนือใต้ออกตกอาทิตย์สุดท้ายต้องตั้งหลักอยู่ในกรุงเทพ
เออ
เออคอยตอบโต้คอยหาเสียงคอยตั้งประเด็นอะไรต่างๆเกิดมีใครเผลอพลั้งอะไรมามาชกมาสอกอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะ
ตอนนี้ยังไม่ต้องเจรจาใครก่อนใช่ไหมฮะ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันวันคืนคืนวันที่สาม
วันที่สาม
คืนที่สามดึกดึกจะชาร์จแบตให้เต็มโทรศัพท์เปิดไว้สี่เครื่องเลย
เป็นแกนนำประสานงานเลย
เป็นมาประสานงานผมจะประสานงานวิ่งเต้นให้จะแพ็คทีมนั้นมาแพ็คทีมนี้มาเป็นฝ่ายค้านกัน อืม
ดี ปรากฏการณ์ใหม่ทางการเมือง
เออ แล้วอย่าดูถูกผมนะ เออผมได้ทำแน่หน้าที่เนี้ย ชูวิทย์รับประกันนะฝ่ายค้านมันแน่
มันแน่
ไม่เอาแก้วไม่เอาเผือกเอามันอย่างเดียว
เอาแค่